สวัสดีค่ะ ทุกคนที่กำลังชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะคะ วันนี้เป็นโอกาสดีเช่นเคยค่ะ บัวจะพาทุกคนมาชมอาคารพาณิชย์ทำเลทองแห่งการค้าขาย สองชั้นนะคะ ตึกนี้นะคะตั้งอยู่ใกล้ๆกับตลาดหนองปลือนะคะอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะ เราเดินทางเข้ามายังตึกนี้ได้หลายเส้นทางด้วยกัน ไม่ว่าจะทางถนน สามศูนย์สี่ นะคะ เข้ามาทางค่ายสุรธรรมพิทักษ์ หรือว่าท่านที่อยู่ในเมืองอยู่แล้วเข้ามาทางประตูชัยณรงค์ก็ได้เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้บัวพาทุกคนนะคะมาอยู่บริเวณตึกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูบริเวณรอบๆนะคะ ว่าบรรยากาศรอบๆตึกนี้มีอะไรบ้างนะคะ อ่า ค่ะที่มองเห็นตรงนั้นนะคะ จะเป็นสี่แยกตลาดหนองปลือนะคะ อ่า การจราจร ค่อนข้างหนาแน่นนะคะ ผู้คนคึกคักนะคะ บริเวณนี้เป็นทำเลทำเลทองแห่งการค้านะคะ ท่านใดที่ได้ไปนะคะ จะมาต่อยอดทางธุรกิจบัวว่าคุ้มนะคะ คุ้มเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบริเวณตึกอีกอีกทีหนึ่งนะคะ อ่า ตัวตึกนี้ด้านหน้านี้จอดรถได้ถึงสองคันเลยทีเดียว กว้างถึง สี่จุดห้า เมตรนะคะ ขนาดเนื้อที่ดินนะคะ สิบแปด ตารางวาค่ะ อ่า เดี๋ยวเราเข้าไปนะคะ
ค่ะ เราจะมีเป็นประตูดิจิตอลนะคะ คีย์การ์ดใส่รหัสได้นะคะ แล้วก็มีเป็นประตูกระจกและประตูม้วนเหล็กอีกรอบหนึ่งค่ะ ส่วนโซนนี้นะคะ เราต่อเติมเป็นห้องกระจกให้ค่ะ
สำหรับท่านที่จะมาต่อยอดธุรกิจนะคะ ก็ดำเนินการได้เลย มีการเก็บสีและก็รายละเอียดให้พร้อมนะคะ ติดตั้งแอร์ให้พร้อม ส่วนด้านหลังนี้นะคะ ก็จะมีซิงค์ครัวนะคะ มีถังน้ำปั๊มน้ำไว้ให้พร้อมแล้วเรียบร้อยค่ะ ถัดกันมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำในบริเวณชั้นหนึ่งนะคะ อันนี้เราก็มีการเปลี่ยนใหม่ในเรื่องของสุขภัณฑ์ให้ทั้งหมดเลยนะคะ เราขึ้นไปชมในบริเวณชั้นสองกันนะคะ ชั้นสองนี้จะมีสองห้องนอนและก็หนึ่งห้องน้ำนะคะ อันนี้เป็นห้องนอนที่สองนะคะ เรามีการ ติดผ้าม่านแล้วก็ปูพื้นให้พร้อมเก็บสีรายละเอียดให้พร้อมแล้วเรียบร้อยนะคะ ภาพอาจจะสั่นๆนิดนะคะ ขออภัยด้วยค่ะ แล้วก็มีโต๊ะด้านนอกนะคะ เป็นโต๊ะนั่งทำงานได้เลย และก็ห้องนอนที่หนึ่งนะคะ ห้องนี้เป็นห้องนอนใหญ่นะคะ มีระเบียงให้พร้อมนะคะ เก็บ สีแล้วก็รายละเอียดนะคะ ผ้าม่าน แอร์ ติดให้เรียบร้อย ตรงนั้นนะคะ จะเป็นระเบียงออกไปด้านนอกนะคะ สามารถชมวิวได้เลย และก็มีห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำจะแยกโซนเปียกแห้งให้แล้วเรียบร้อย นะคะ
ก็ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะคะ สองเครื่องค่ะ
ส่วนท่านใดที่มีความสนใจนะคะ อยากจะนัดชมตึกก็สามารถนัดได้เลยนะคะ เดี๋ยวบัวจะให้รายละเอียดไว้ด้านล่าง ส่วนราคาขายนะคะ เราขายกันที่ สามล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ หากชอบสนใจยังไงสามารถติดต่อนัดชมได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะ เพื่อจะไม่พลาดการติดต่อคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ